isuzu D-Max นะครับ สองจุดห้า Z นะครับ Highlander Cab นะครับคันนี้ปี สองพันสิบสอง นะครับ สองจุดห้า บ้าพลังคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียว ไมล์แค่แสนแปดล้อแม็กเดิมโรงงานเลยนะครับแม็กขอบสิบแปดนะครับยางปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยนะครับภายในนะครับก็จะเป็น เบาะผ้ากำมะหยี่นะครับด้านหลังก็จะเป็นเบาะโซฟาแบบนี้นะครับตัวโครงสร้างนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนนะครับโครงสร้างด้านข้างนะครับรอยเม็ดอาร์คยังอยู่เหมือนเดิมปกตินะครับไม่มีรอยชนจากด้านข้างแน่นอนนะครับใครสนใจนะครับคันคันนี้ จาก สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับลดให้เหลือ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับรถบ้านมือเดียวสภาพคลิปแบบนี้ สองจุดห้า บ้าพลังใครสนใจดูคลิปนี้จบรีบติดต่อเข้ามาได้เลย สวัสดีครับอยู่กับผมเช่นเคยนะครับใจธอร์ออโต้และทีมงานธอร์ออโต้นะครับวันนี้เราอยู่มีนบุรีกรุงเทพมหานครนะครับสำนักงานใหญ่นะครับของธอร์ออโต้ของเรานะครับก่อนที่เราไปชมคลิปกันนะครับผมมีอะไรให้ดูนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเดี๋ยวผมมีอะไรให้ดูนะครับ สำหรับเจ้ายักษ์เขียวคันนี้นะครับผมมี โปรโมชั่นดีๆนะครับโปรโมชั่นพิเศษนะครับให้คุณลูกค้าที่กำลังมองหารถนะครับไว้ใช้งานนะครับคันนี้นะครับราคาเดิมนะครับสามเก้าเก้า นะครับลดให้ สองหมื่น เหลือสามเจ็ดเก้าเท่านั้น นะครับใครสนใจนะครับนี่ครับ สามเก้าเก้าเหลือสามเจ็ดเก้านะครับสำหรับเจ้า isuzu คันนี้นะครับใครกำลังมองหานะเดี๋ยวรายละเอียดภายในเดี๋ยวเราไปดูกันสำหรับเจ้าคันนี้ต้องบอกก่อน สองจุดห้า ด้วยนะครับ isuzu D-Max สองจุดห้า Z นะครับ Highlander Cab นะครับตัวนี้ปี สองพันสิบสอง นะครับเป็นรถบ้าน นะครับสี สวยๆแบบนี้เลยนะครับเจ้ายักษ์เขียวนะครับ สองจุดห้า บ้าพลังคันนี้เดี๋ยวมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับเหลือสามเจ็ดเก้าเท่านั้นเองนะครับใครสนใจนะ เดี๋ยวแถมให้ด้วยแถมประกันด้วยนะครับประกันเครื่องเกียร์หนึ่งปีนะครับแถมประกันชั้นหนึ่งให้อีกนะครับใครสนใจนะสามเจ็ดเก้าเท่านั้นนะครับเดี๋ยวภายในภายนอกมีอะไรเดี๋ยวเราไปชมกันสำหรับเจ้า สองจุดห้า Z ตัวนี้นะครับ ตัวยอดฮิตอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับเจ้า isuzu นะครับเป็นเครื่อง สองจุดห้า ด้วยนะครับกระจังหน้าจะได้เป็นตัวโครเมียมแบบนี้เลยนะครับมาในโฉมของเขาอยู่แล้วนะครับไฟโปรเจคเตอร์นะครับไฟโปรเจคเตอร์ก็มีมาให้เรียบร้อยนะครับเป็นโปรเจคเตอร์นะครับคันนี้ไฟเลี้ยวนะครับไฟตัดหมอก คู่หน้ามีมาให้เรียบร้อย นะครับใครกำลังมองหารถกระบะราคาถูกนะครับราคา สามแสน กลางๆนะครับมีอยู่จริงนะครับไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนรับประกันโครงสร้างเลยฝากระโปรงหน้าก็สวยเงาวับเป็นสันเป็นขอบแบบนี้เลยนะครับใหม่กิฟนะครับ ตัวกระจกนะครับก็ได้กระจกเป็นแท้เดิมทุกบานนะครับในส่วนของตัวกระจกนะครับในส่วนของล้อนะครับได้เป็นล้อ ยางล้อปีใหม่ด้วยนะครับล้อของตัวใหม่นะครับแล้วก็ล้อขอบสิบแปดยางปีสองพันยี่สิบสองนะครับนี่ยางปีสองพันยี่สิบสองใช้ได้ยาวๆเลยนะครับยังหนาๆอยู่แบบนี้เลยนะครับใช้ได้ยาวๆเลยตัวโครงสร้างด้านในนะครับไม่มีรอยตัดรอยต่อนะครับไม่มีรอยชนหนักแน่นอนนะครับถ้าชนหนักนะครับรับซื้อคืนนะครับเต็มจำนวนนะครับถ้าไปตรวจสอบแล้วมีรถชนหนักมาคันนี้นะครับสามเจ็ดห้าหรือว่าทุกคันนะครับของธอร์ออโต้ของเรานะครับกระจกนะครับเป็นพับไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวอยู่ด้านข้างเหมือนเดิมนะครับตัวหนังสือ Highlander นะครับก็ยังอยู่ครบหมดนะครับบันไดชุดข้างนะครับ ก็มีมาให้เรียบร้อยนะครับเอาไว้เหยียบขึ้นรถนะครับด้ามจับก็เป็นโครเมียมนะครับเป็นตา D-Max สีส้มๆแบบนี้ สวยๆแบบนี้เลยนะครับกันสาดนะครับมีมาให้เรียบร้อยนะครับ All New isuzu D-Max นะครับคันนี้แคปเปิดได้นะครับภายในก็จะเป็นสีดำนะครับเป็นสีดำเลยนะครับ เบาะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับสีดำคอนโซลหน้าจะเป็นสีดำนะครับในส่วนที่แตกต่างออกไปตัวนี้จะเป็นจอ Android เรียบร้อยนะครับเป็นจอ Android พวงมาลัยสามก้าน มาเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังเดี๋ยวเราค่อยไปดูฝั่งนู้นนะครับด้านหลังก็ จะ ขึ้นนั่งได้สบายเลยนะครับเป็นเบาะ อย่างนี้นะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับนั่งได้สบายนะครับสำหรับเจ้า D-Max นะครับคันนี้นะครับในส่วนของด้านหลังนะครับตัวล้อนะครับก็ได้เป็นยางปีเดียวกันทั้งสี่เส้นนะครับยางปีสองพันยี่สิบสองเหมือนกันทั้งสี่เส้นตัวโครงโครงโครงถัง ด้านในนะครับก็ ไม่มีรอยตัดรอยต่อนะครับไม่มีรอยชนหนักพลิกคว่ำนะครับยางอะไหล่ก็ยังมีให้ครบนะครับยางอะไหล่มีมีมีให้ตลอดนะครับมีให้ทุกคันนะครับในส่วนของแม็กไลเนอร์ นะครับก็สภาพก็ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับก็ราคาสามเจ็ดเก้านะครับก็ไม่แพงเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเราจากสามเก้าเก้าเราลดมาให้เหลือสามเจ็ดเก้านะครับเป็นโปรโมชั่นนะครับไฟท้ายนะครับก็จะได้เป็นหลอดไส้นะครับตัวนี้ก็จะเป็น แอล อี ดี นะครับเป็นแผงด้านใน นะครับตัวโลโก้นะครับตัวหนังสือนะครับก็ยังอยู่ครบนะครับมีกล้องหลังนะครับเดิมโรงงานมาให้เรียบร้อยนะครับตัว Z นะครับตัวหนังสือก็อยู่ครบบันได ด้านหลังนะครับที่ไว้ขึ้นนะก็ยังแข็งแรงนะครับไม่มีรอยชนแน่นอนนะตัวนี้ก็จะเป็นโครเมียมนะครับซ้ายขวา นะครับตัว ตัวกระบะนะครับก็จะได้เป็นกระบะเดิมนะครับตัวโครงถังนะครับ ด้านซ้ายด้านขวานะครับก็จะเป็นรอยเม็ดอาร์คนะครับรอยเชื่อมเดิมโรงงานเลยนะครับไม่มีรอยชนหนักจากด้านหลังแน่นอนนะครับ ไม่มีพลิกคว่ำนะครับรับประกันโครงสร้าง warranty หนึ่งปีนะครับใครได้คันนี้ไปนะครับ นะฮะไฟเบรกดวงที่สาม นะครับมีสปอยเลอร์ คาร์บอนแบบนี้ให้ด้วยเล็กๆแบบนี้สวยๆแบบนี้นะครับใครสนใจนะครับก็ เข้าไปดูภายในนะครับรีบติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับ isuzu D-Max คันนี้นะครับสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับคันนี้ยังอยู่นะครับยังอยู่นะครับตัวด้านในเดี๋ยวผมหากุญแจแป๊บนึงนะ เลื่อนเบาะก่อนนะครับ คันนี้ก็เป็นรถบ้านนะครับ อีกคันหนึ่งที่ สภาพก็ถือว่าใช้ได้นะครับตัว พวงมาลัยก็หุ้มเบาะ หนังมาให้เรียบร้อยนะครับเป็นพวงมาลัยหนังนะครับสามก้านได้แท้เดิมนะครับไมล์คันนี้ หนึ่งแสนแปดหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยหกสิบสาม กิโล นะครับไม่ถึง สองแสน ด้วยนะครับราคาสามเจ็ดเก้าลดให้แล้วเรียบร้อย นะครับ เดี๋ยวดูว่าเนี่ยได้เป็นจอทัชสกรีนด้วยนะครับได้เป็นจอทัชสกรีน นะครับจอทัชสกรีนเรียบร้อยนะครับแอร์ได้เป็นอนาล็อกเดิมของโรงงานเลยนะครับตัวแอร์นะครับตัว ไฟฉุกเฉินนะครับก็มีมาให้นะครับ ส่วนเกียร์ก็จะเป็นเกียร์ เอ็ม ที หรือเกียร์ธรรมดา นะครับก็ ยังถือว่าอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ทั้งคันนะครับเป็นรถบ้านมือเดียวด้วยนะครับที่เก็บของนะครับที่วางขวดน้ำวางแก้วน้ำนะครับก็ยังอยู่ครบนะครับตัวไฟเลี้ยว ไฟแล้วก็ใช้ได้ปกตินะครับพูดง่ายก็คือเป็นรถบ้านมือเดียวนั่นแหละครับที่เอามาขายให้นะครับตัวไฟด้านบนนะครับก็เปิดได้ปกตินะครับ เหมือนเดิมนะครับที่ใส่แว่น นะครับ ตัวนี้น่าจะรู้สึกว่าน่าจะมีกล้องหน้ามาให้ด้วยนะครับมีกล้องด้านหน้ามาให้ นะครับกล้องหลังกล้องหน้ามีมาให้ครบนะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับตัวใส่เก็บเอกสารเก็บของใส่ได้ปกติเลย นะครับเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่อง ห้องเครื่องนะครับด้านหน้ากันไป สำหรับเจ้า isuzu D-Max นะครับ สองจุดห้า แซด นะครับ Highlander นะ Cab นะครับตัวนี้ ก็เป็นอีกตัวอีกหนึ่งตัวนะครับที่ เป็นแบรนด์หลักนะครับแบรนด์หลักของประเทศเลยนะครับฝากระโปรงนะครับก็จะมีรอยเก็บสีมาให้นิดๆหน่อยๆนะครับเก็บสีจะถือว่าไม่ชนนะครับเพราะด้านขวานะครับก็ไม่มีรอยถอดนะครับนะครับเป็นรอยน็อตเดิมนะครับน็อตเดิมโครงสร้างเดิมนะครับมี เอ บี เอส มาให้นะครับคันนี้ มาด้านหน้านะครับตัวน็อตก็ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับตัวน็อต ไม่มีรอยถอดเลยนะครับด้านหน้าไม่มีรอยชนหนักแน่นอนนะครับด้านซ้ายแผ่นเพจก็ยังอยู่นะครับรอยเม็ดอาร์คตัวน็อตนะครับด้านซ้าย มีแค่รอยถอดน็อตตรงฝากระโปรงอย่างเดียวนะครับอาจจะมีเก็บสีมาให้บ้างนิดหน่อยนะครับก็ถือว่าไม่มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับโซนด้านหน้านี้เลยด้านล่างนี้ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับห้องเครื่องก็ยังสภาพดีอยู่นะครับ น้ำมันไม่มีหยดไม่มีเยิ้มนะครับห้องเครื่องแห้งๆเลยนะครับไมล์แค่แสนแปดนะครับเหลือ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับเจ้า สองจุดห้า บ้าพลังไฟหน้าซ้ายขวาก็ได้เป็นแถวเดิมด้วย นะครับตัวโลโก้นะครับตัวโครเมียมนะครับก็ยังอยู่ครบไฟตัดหมอกคู่หน้าซ้ายขวานะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับ isuzu นะครับเป็นแบรนด์หลักแบรนด์ยอดนิยมนะครับของประเทศไทยอยู่แล้วนะครับในส่วนนี้นะครับใครที่กำลังมองหา นะครับ ผ่อนเดือน เจ็ดพัน นะครับเงินเดือน หมื่นสี่ หมื่นห้าพัน ออกได้แล้วนะครับสำหรับเจ้าคันนี้ก็เป็นอีกคันหนึ่งนะครับที่สามารถเป็นรถคันแรกของใครก็ได้นะครับหลายๆคนที่นะครับอยากได้ สองจุดห้า นะครับไว้ใช้งานแบบนี้นะครับไปแล้วเป็นรถบ้านมือเดียวด้วยนะครับไม่มีรอยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับรับประกันโครงสร้างเลย warranty หนึ่งปี นะครับเราอยู่ในช่วงโปรโมชั่นนะครับผมลดให้ สองหมื่น นะครับจาก สามเก้าเก้า เหลือ สามเจ็ดเก้า เท่านั้นเองนะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ไมล์แสนแปดรถบ้านมือเดียวด้วยนะครับ สองจุดห้า บ้าพลังคันนี้นะครับอ่ะ ใครสนใจนะครับดูคลิปนี้จบนะครับรีบติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับที่เบอร์ด้านล่างนะครับจองเข้ามาได้เลยดูคลิปนี้จบนะครับใครสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจ่ายธอร์ออโต้และทีมงานธอร์ออโต้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ